กระเจียวออกมาแล้ว รู้ไหมว่ากระเจียวออกมาน่ะ มึง เบิ่งสภาพเบิ่งบ่ได้เลย มันไปเที่ยวไปกัดกันลูก มันกัดกับผาเบิ่งในเปียกมัน โอ้ย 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 เบิ่งแขนก็เป็นฮู มึง โอ้ย บักหมาเอ้ย จะมาโง่แท้วะ คือมาโง่แท้ <laughs> ดูคู่กรณี อู้ มันคือเป็นจั่งซี้ลูก ฮะ อุ้ย อุ้ย ตายแล้ว ตายแล้วหู อุ้ย ตายแล้ว หูจะขาดไหมเนี่ย มาปึกคักปึกแน่ <laughs> งงกับหมา งงกับน้อง มันฟัดกันไม่รู้เรื่องเลย ดูสภาพตอนกลับมา ตอนไปยังดีๆ อยู่เลย อาการหนักนะเนี่ย <laughs> โอ้ หางานให้กูอีกแล้ว เร็วๆ เร็วๆ หน้าตา หน้าตาเป็นอะไรเลย โอ้ย เละตุ้มเป๊ะเลย อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆ นิ่งๆ บวม บวม เละเลย ทำไมลูกอย่างนี้ ฮะ แม่ไปเที่ยว ไปอึไปฉี่ ลูกไปแอบฟัดกันเหรอ ใช่ไหม ฟัดกันอยู่ ทำไมต้องแอบฟัดกัน ทำไมต้องทำอย่างนี้อะ ดูหน้าเป็นโรคเลย เป็นโรค หน้าตาเรา ตอนไปหน้าตาดี กลับมาหน้าตามันจริงๆ แม่เล็กเลย ฟัดกันอยู่ ฟัดกันอยู่นี่ไง ฮะ ดู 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 เล็กมือ ไหวไหมล่ะคะ ไหวไหมล่ะ มาดิ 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 อยู่ดี อยู่เฉยๆ อยู่ที่หลังกัน นี่ มันเปียกอะไร จะฟัดมันทำไม มันตัวใหญ่กว่าเองนะ ไม่ได้หรอก หมามันเลวเว้ย ต้องมานะ ต้องอะไรล่ะ จะพาตัวของเนี่ย เอาด้วย ดีบ่บัดนี้ มันคักบ่ มันเหลือจะไม่เป็นบ่เนี่ย เลิกแสดงแต่เช็คก่อน กระตุกเลย ไม่บอก เจนนี่เป็นไงบ้างลูก เจ็บมากเหรอ ไม่น่านะ ไม่น่าเจ็บมากนะ <laughs> มาดูสภาพ หลังเสร็จแล้ว สภาพมันเป็นจงคงอยู่แฮะ <laughs> คงจะเหนื่อยมากเหรอ ใช่ไหม เหนื่อยมากใช่ไหมพี่ชา ไม่น่าฟัดกับพ่อเลย ดูสิเจ็บไปหมดแล้ว ผมเจ็บไปหมดแล้วยาย ยายครับผมเจ็บมากเลย พ่อเอาจริงนะเนี่ย <laughs> พ่อพัดผมจริงๆนะเนี่ย ไม่เบามือเลย อ่ะ ไม่เบาฟันเลย พ่อน่ะกัดผมจริงๆน่ะ ดูสิ เป็นรูหมดเลย <laughs> แข้วพ่อมาอยู่ผมหมดเลยเนี่ย แข้วน่ะ ดูสภาพ <laughs> มันเจ็บมากเลยใช่ไหม สำออยหรือเปล่า นะ สำออยยายหรือเปล่าลูก สำออยหรือเปล่า สำออยใช่ไหม จะจำไหมเนี่ยทีเนี้ย จะจำไหมเนี่ย จะหลาบจำไหมเนี่ย ไม่หลาบแน่ ไม่เข็ดแน่ เชื่อเถอะ โอเคนะ เดี๋ยวยายไปนอนแล้วนะ เหนื่อยอะ ล้างเองสองตัวเนี่ยเหนื่อยมาก มันเหนื่อย มันเหนื่อย ยายไปนอนก่อนเด้อ ได้ยินบ่ ยายสิไปนอนแล้ว สำออยนักเองอะ